สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รีบตัดสินใจ สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตลาดปรับขึ้น หนึ่งร้อย ในครั้งที่ หนึ่ง โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพัน ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามนาที ราคาทองคำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสี่ร้อย บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าร้อย บาท ราคาทองรูปพรรณ ขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ